สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 นะครับ เจอกันในบทใหม่นะครับ คือเรื่องของกราฟของฟังก์ชันกำลังสองนะครับ EP 1 นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ ใช้ความรู้ในเรื่องของกราฟนะ และก็ของเรื่องสมการกำลังสองนะครับ มาดูกัน ไป นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของมะม่วงนะครับ กิโลกรัมและราคาเป็นบาทนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักกับราคานะครับ มาดูครับ ถ้ามะม่วงราคากิโลกรัมละ 25 บาท นะครับ 1 กิโล ก็มีราคา 25 บาท 2 กิโลก็ 50 บาท 3 กิโลก็ 75 บาท 4 กิโลก็ 100 บาทนะครับ อีกรอบนะครับ ถ้ามะม่วงราคากิโลกรัมละ 25 บาท หน้าตาของตารางก็จะได้แบบนี้ 1 กิโลได้ 25 2 กิโลได้ 50 3 กิโลก็ 75 บาท 4 กิโลก็เป็น 100 นะครับ มาดูความสัมพันธ์ทางด้านขวาดูนะครับ น้ำหนักของมะม่วงต่อราคานะครับ 1 มันก็โยงไปหา 25 นะครับ 2 กิโลก็โยงไปหา 50 บาท 3 กิโลโยงไปหา 75 บาท 4 กิโลโยงไปหา 100 บาท นะครับ ตอนนี้เราเริ่มจับคู่ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ คู่กินกับ ไม่ใช่นะครับ คู่อันดับนะครับ คู่อันดับ นักเรียนเคยเห็นคู่อันดับแล้วนะครับ คู่อันดับหน้าตาเป็นยังไง เป็นแบบนี้ครับ จะมีวงเล็บนะครับ วงเล็บเปิด แล้วก็ x นะครับ แล้วก็ y หรือว่าวงเล็บปิดนะครับ นี่เวลาอ่านว่าคู่อันดับ x y นะครับ ตอนนี้ ตัว x เนี่ยครูให้เป็นน้ำหนักของมะม่วงนะครับ กิโลกรัม แล้ว y เป็นราคาบาทของนะครับ ราคาของมะม่วงนะครับ มาดูกันครับ คู่อันดับนี้นะครับ มันจะไปทำอะไรในกราฟ นะครับ เพราะฉะนั้น สามารถเขียนได้แบบนี้ครับ น้ำหนักมะม่วง 1 กิโลกรัม นะครับ ได้ 25 บาท หรืออ่านว่าคู่อันดับ 1 25 นะครับ มะม่วง 2 กิโลกรัมได้ 50 บาท ก็อ่านว่าคู่อันดับ 2 50 นะครับ 3 นะครับ 3 กิโลกรัมได้ 75 ก็สามารถเขียนได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ 4 นะครับ กับ 100 บาทนะครับ ก็สามารถเขียนเป็นคู่อันดับได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเอาคู่อันดับไปลงกราฟนะครับ เอาคู่อันดับไปใส่ในกราฟ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมาแบบนี้นะครับ ก็ลองมาดูครับ แกน x นะครับ ต้องเป็นแกนแนวนอน <coughs> แกน y คือแกนแนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้น x ก็จะเป็นน้ำหนักของมะม่วง y ก็จะเป็นราคานะครับ เพราะฉะนั้นก็มาดูครับมะม่วง 1 กิโลกรัมอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีราคาอยู่ 25 บาท มันก็พุ่งไปหา 25 เห็นไหมครับ ต่อไปมะม่วง 2 กิโลกรัม นะครับ มันก็พุ่งไปที่ 50 บาท มะม่วง 3 กิโลกรัม พุ่งไปที่ 75 บาท มะม่วง 4 กิโลกรัม พุ่งไปที่ 100 บาท นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของคู่อันดับและกราฟ เนาะซึ่งเราเรียนมาแล้วนะครับ ต่อไป เครื่องจักรของฟังก์ชันเมื่อกี้เรารู้เกี่ยวกับคู่อันดับ และก็การทำเอาคู่อันดับมาใส่ในกราฟนะครับ ก็เป็นการทบทวนให้เนาะต่อไปเครื่องจักรของฟังก์ชัน จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับ ครูมีเครื่องจักรเครื่องหนึ่งขึ้นมาครับ โดยที่ครูจะป้อนตัว x ลงไป x ก็คือจำนวนต่างๆ ใส่ไปในเครื่องไม่รู้ว่าเครื่องเขาจะให้ทำอะไร แล้วออกมาต้องได้ y มาดูตัวอย่างครับ เช่น เครื่องนี้คือเครื่องบวก7นะครับ เครื่องบวก7ถ้าครูใส่ลบ3เข้าไป นะครับลบ3ไปเจอกับบวก7ผลลัพธ์ที่ออกมาหรือผลผลิตที่ได้ก็จะกลายเป็นบวก4นั่นเอง นี่คือการทำงานของเครื่องจักรนี้นะครับ มาดูกันต่อ ถ้าเครื่องจักรนี้มันคือเครื่องจักรลบ8นะครับครูใส่2เข้าไป ใส่2เข้าไปในเครื่องจักรลบ8 2ไปเจอกับลบ8ผลลัพธ์ที่ได้ต้องได้ลบ6โอเคนะ ต่อไปเครื่องนี้นะครับคือเครื่องจักรของคูณ3นะครับ ใส่ผลผลิต x เข้าไป นะครับ x ไปเจอกับคูณ3ผลลัพธ์ที่ได้ก็กลายเป็น 3x นะครับหรือ x 3ก็ได้นะไม่มีผิดนะครับ โอเค พอตอนนี้เราพอเห็นการทำงานของเครื่องจักรฟังก์ชันแล้วนะครับมาเข้าสู่เนื้อหาจริงๆของมันนะครับเอา x ใส่ไปในเครื่องบวก2แล้วมันออกให้มันเป็น y นี่คือเครื่องนี้นะครับเครื่องจักรนี้นะครับคือให้เอา x ป้อนเข้าไปไปเจอบวก2แล้วผลผลิตต้องเป็น y มาดูครับแล้วมีตารางฝั่งขวามือมาให้เห็นไหมให้ x เป็น2ถ้า x เป็น2ไปเจอเครื่องจักรบวก2เข้าไป เห็นไหม x เป็น2นะตอนนี้นะอยู่ตรงนี้นะครับ x เป็น2เจอเครื่องจักรบวก2เข้าไป มันก็ได้ผลลัพธ์ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ4ต่อไปถ้า x เป็น1เจอเครื่องจักรบวก2เข้าไป y ก็จะได้ 3นะครับ ถ้า x เป็น 0 เอา 0 ใส่เข้าไป 0 ใส่เข้าไปเจอบวก 2 ผลลัพธ์ที่ได้ก็กลายเป็น 2 เฉยๆ ถ้า x เป็นลบ 1 ลบ 1 ใส่เข้าไปเจอบวก 2 ก็จะกลายเป็น 1 เฉยๆ ถ้าเอา x เป็นลบ 2 เข้าไปใส่ในเครื่องจักรนี้ ลบ 2 ไปเจอบวก 2 ในเครื่องจักร ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ 0 นะครับ แต่ถ้าครูใส่ตัวแปร x เข้าไปล่ะ x ไปเจอกับบวก 2 เห็นไหม x ไปเจอกับบวก 2 เพราะฉะนั้น y ที่ได้ผลผลิต y ออกมาก็คือ x บวก 2 ถูกต้องไหมครับ เอา x ไปเจอบวก 2 มันก็จะได้ x บวก 2เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับ ไอ้ตรงด้านล่างนี่แหละ ตรงนี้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 เลย y เท่ากับ x บวก 2 ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงนี้นะ จาก y นี่นะเท่ากับ x บวก 2 ตรงนี้นะครับ y เท่ากับ x บวก 2 ตรงนี้แหละครับคือความสัมพันธ์ระหว่างค่า x และค่า y ของเครื่องจักรฟังก์ชันนี้ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสมการได้ตรงนี้นะครับ ลองมาดูครับ สิ่งที่เราได้บรรทัดสุดท้ายหรือสมการที่เราได้ y เท่ากับ x บวก 2ไอ้ตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าฟังก์ชัน เห็นไหมฟังก์ชันเกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างค่า x และค่า y นะครับลองมาดูความหมายของมันครับ ฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ของปริมาณ x และ y โดยที่ปริมาณ x แต่ละค่าจะมีค่า y ที่สอดคล้องกันเพียงค่าเดียวไหมเรามาดูตารางเมื่อกี้ที่เราได้ไหมครับ x 1 ค่าก็จะได้ y 1 ค่า x 1 ค่าก็จะได้ y 1 ค่า เห็นไหม x 1 ค่าก็ได้ y 1 ค่าไหมถ้าเป็นแบบนี้เขาจะเรียกว่าฟังก์ชันนะครับ แต่ถ้า x 1 ค่าทำให้ได้ค่า y 2 ค่าจะไม่เป็นฟังก์ชันแล้วนะครับ โอเคเนาะ ไปต่อครับในกรณีที่ f เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชัน และค่าของ y ขึ้นอยู่กับค่าของ x มาดูกันครับ เราจะเขียนแทน y เท่ากับ fx บรรทัดบนนี่มันเป็นภาษาคณิตเนาะอาจจะเข้าใจยากนะครับบรรทัดที่ 2 นี้จะเริ่มเข้าใจละนะเราเขียนแทน y เนี่ยเปลี่ยนจาก y เป็น fx ได้เลยเนาะเขียนแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าค่าของฟังก์ชัน f ที่ x นะอ่านว่า f ของ x หรือ fx ก็ได้ครูชอบพูดอันหลังมากกว่านะไอตัวนี้นะครับ fx นี่นะไอตัวนี้อ่านว่า fx นะหรือ f ของ x นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า y มันเท่ากับ fx เราก็เปลี่ยน y ตรงนี้ครับเปลี่ยนเป็น fx ได้เลยเห็นไหมเปลี่ยนตรงนี้เป็นตรงนี้เฉยๆเพื่ออะไรเพื่อให้มันรู้ว่าเนี่ยเป็นฟังก์ชันนะ ฟังก์ชัน f ที่ x นะเห็นไหม ก็จะเข้าสู่เนื้อหาฟังก์ชันที่เรากำลังจะเรียน นะแต่ยังไม่ได้เข้าลึกนะอันนี้แค่ให้เรารู้เฉยๆว่าฟังก์ชันมันมีหน้าตาแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นจากสมการ y เท่ากับ x บวก2ที่เราได้เมื่อกี้ เราก็เปลี่ยน y เป็น fx ซะนะมันก็จะเป็นค่าของฟังก์ชันละ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนอยู่ในฟังก์ชัน fx เท่ากับ mx บวก b โดยที่ m และ b เป็นค่าคงตัว ค่าคงตัวก็คือตัวเลขครับ ถ้าเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปนี้ได้นะลองมาดูนะว่าเขียนได้ไหม เพราะฉะนั้นจาก y เห็นไหม y ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น fx เท่ากับ 2x เพราะฉะนั้น เห็นไหมเมื่อกี้มันมีแค่ 2x ใช่ไหมครับ m มันก็มีค่าเท่ากับ 2 x ก็อยู่ตรงนี้ละแต่ b ไม่มีใช่ไหม b ที่จริงมันมีนะครับแต่เป็น0เนาะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปตรงนี้ได้ เนาะเรามาดูข้อด้านล่างครับเปลี่ยน y เป็น fx เห็นไหมเปลี่ยน y เป็น fx มันก็เป็นเท่ากับ 3x บวก2เพราะฉะนั้นค่า m ก็มีค่าเท่ากับ 3 ค่า b ก็เท่ากับ2อันนี้ง่ายเลยเนาะ ฟังก์ชันที่สามารถเขียนอยู่ในรูปของ fx เท่ากับ mx บวก b นะครับเราจะเรียกว่าฟังก์ชันเชิงเส้น ครับ โผล่มาอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งคำศัพท์ นะเมื่อกี้ได้คำว่าฟังก์ชันไปแล้วว่าคืออะไรตอนนี้เป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับว่ามันต้องอยู่ในรูปนี้นะถึงจะเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นได้ถ้าอยู่ในรูปนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็น นะครับต้องอยู่ในรูปนี้เท่านั้นนะครับต้องจัดให้ได้นะ ต้องรู้ว่าค่า m คืออะไรค่า b คืออะไรนะครับ ไปต่อครับ ฝึกหาค่า fx ครับมาเนื้อหาหลักๆของวันนี้นะครับสัปดาห์นี้ นะครับตัวอย่างกำหนดให้ fx เท่ากับ 2x ลบ3จงหา f ลบ2และ f 3ตอนแรกนักเรียนก็อาจจะงงอะไรไม่รู้มี f มี x ทำไมคณิตมีแต่ตัวภาษาอังกฤษนะครับไม่ต้องตกใจครับมันไม่ยากครับมาดูนะตอนนี้เขาให้หา f ลบ2ก่อนตัวแรกนะครับ f ลบ2เพราะฉะนั้นจาก fx เท่ากับ 2x ลบ3เห็นไหมมันเปลี่ยนจาก x เป็นลบ2สิ่งที่เขาต้องการให้เราหา ถูกต้องไหมครับ จาก fx เขาบอกว่าให้หา f ลบ2เพราะฉะนั้นเราเจอ x ที่ไหนเปลี่ยนเป็นลบ2ที่นั่นครับ เจอ x ที่ไหนเปลี่ยนเป็นลบ2ที่นั่นครับเห็นไหม โอเคไหม เจอ x ที่ไหน เปลี่ยนตัว x เป็นลบ2ที่นั่น เห็นไหม แค่นี้เองครับ แล้วก็ทำการดำเนินการเหมือนเดิม ก็เปลี่ยน2คูณลบ2ก็ได้ลบ4ลบ4เจอลบ3ก็กลายเป็นลบ7จบแล้วครับ เนาะ เอาอีกครั้งนะครับ อีกครั้งเนาะ จาก fx เท่ากับ 2x ลบ3เขาให้หา f ลบ2เราก็เปลี่ยนจาก x ตัวเนี้ย เป็นลบ2ซะ นะ เจอ x ที่ไหนเปลี่ยนลบ2ที่นั่น เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นลบ2ซะ ก็ทำการคูณแล้วก็เอามาลบ ก็จะได้คำตอบคือลบ7นะครับ ลองดูอีกตัวอย่างครับ ให้หา f3 นะ จากสิ่งที่เขาให้คือ fx เท่ากับ 2x ลบ3เพราะฉะนั้นเขาต้องการหาเลข3เราก็เปลี่ยนตัว x ตัวนี้ครับ เปลี่ยนตัว x ตัวนี้นะ เป็น3ซะ ตัว x พวกเนี้ยเป็น3ให้หมด นะครับ ก็จะได้บรรทัดนี้ออกมาเห็นไหม เปลี่ยนตัว x ตัวด้านบนเป็นเลข3ซะ ที่เหลือก็เป็นเนื้อหาของม.1 แล้วอะครับ3คูณ2เป็น6 6เจอลบ3เอา6ลบ3โอ้โห นี่ประถมชัดๆนะครับ ก็ตอบ3แค่นี้เอง เนาะ อันนี้เป็นการฝึกหาค่า fx นะ เพราะโจทย์เขาจะกำหนดมาให้เลยว่าต้องการ f1 f0 x ลบ5เราก็แค่เปลี่ยนตัวเลขพวกนั้นแทนค่า x แค่นั้นเอง นะครับ แทนค่า x พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแบบฝึกนะครับท้ายคลิป EP 1 นะครับ นักเรียนทำนะครับให้หานะครับ กำหนด fx นะครับเท่ากับ 3x กำลัง2ลบ2จงหา f2 และ f ลบ3นะครับ เอา2ไปแทน x แล้วก็เอาลบ3ไปแทน x นะครับ ลองทำให้ครูดูหน่อยนะ แล้วก็ส่งเหมือนเดิมนะครับ โอเค ขอจบ EP 1 เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ